ตะไคร้ได้ยินคือว่าเสือ อืม
ถูกทั้งอำเภออีกแล้วนะคะ
อืม
สามสี่รอบ
เนาะ
วันนี้มาตามให้อีกนะคะ
เห็นเลย
งวดก่อนศูนย์ห้าเต็มเต็ม
อุ้ยซ่าอีกแล้วนะ
อ่า
ซ่าอีกแล้วเฮ้ย
โอ้ซ่าอีกแล้ว
แบบวันนั้นเลย
ใช่วันนี้ตารีบกินแล้วนั่นน่ะดู
เออ
อืม
ดูดู
อืม
วันนี้จะมาอีกทีนี้
จากเกิดฝ่า
เนี่ยตา
ครับ มาถวายมากราบไหว้นาย
แล้วแม่มันอยู่ไหนอ่ะ
ยุเย็น จุดเต่า
จะวางตรงนั้นแหละจะทำตรงนั้นแหละติดกันมาทางนี้เลยถามเขาแล้ววันนั้นนะเขาเอามือหนึ่งแต่เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง
เราเป็นหมื่น
รอบรรทุกมาลุง
รอสามตัวตรงๆเดี๋ยว
รอบรรทุกมาให้
นั่นแหละ เอารถไปไปทุกมา
อ๋อ
ก็เอารถไปเอามา
เอฟ ซี ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้แหละ
นั่นแหละ
จาก
จะ
ได้ได้ดูมวยแล้วตาย
สาธุ
งวดก่อนตายานถูกเลขอะไรคะ
นั่นแหละ ถูก ห้าศูนย์
ป๋าถูกทั้งหมู่บ้านอีกเนาะ
เปิด
นั่นแหละถูกทั้งหมู่บ้านอีก แต่ปีใหม่ถูกทั้งอำเภอ
เลข
เอาห้าศูนย์นี้ก็
อืมใช่ช่วงปีใหม่ถูกทั้งอำเภอจริงๆ
เข้าเต็มๆเลยเนาะ
เขาเต็มๆเลย
ครับ อืม
อ๋อ
เลขไฟไหม้นะครับหนึ่งเดียวไม่เคยมี วันนี้จุดยังไงก็ไหม้หรือเปล่า
อืม
อยู่ๆก็ไหม้เอง
ไม่วันนั้นกระดาษมันปลิวนะคะ
เปลวมาไหม้เอง
อืม
ตายายเน้นให้แล้วใครไม่ได้ก็โชคร้ายไป
โอ้
แต่ลมแรงมากลมแรงนะครับ
อืมลมแรงไม่เหมือนวันนั้น
ลมแรงมา
เฮ้ย เริ่มซ่าละ น้ำแดง ตาชอบกินน้ำแดง
ตาชอบกินน้ำแดงนะ
เอ้าวันนั้นเขากินน้ำแรงวันนี้จะกินอีกแล้ว
อืม โอ้วันนี้แรงกว่าวันนั้นเด้อ
แต่น้ำแดงอีก
แต่วันนี้วันนี้กินทั้งสอง
ตากินดีดี แต่วันนี้
ทั้งสองทางนี้ก็
อากาศร้อน
ขึ้นมาเหมือนกันแต่ขึ้นน้อย
อากาศอากาศร้อน
เข้าใจว่าปิดปรับปรุงที่ไหนได้เจ้ามือเขามาปิดโอ้
ๆไม่ มาเจ้ามือเขามาแสนมาบนบานปิดปากตายาย
สุดยอด โอ
เพราะว่าให้ตลอดเนาะ
้
อืม
แต่ก่อนให้ จริงๆเลยแต่ก่อน จนเจ้ามืออยู่ไม่ไหว
<laughs> มาปิดปากเลยเนาะ
สมัยสมัยหุ้นนะ
นั่นแหละ
สมัยหุ้นออกทุกวันเห็นชาวบ้านเขาพูดอย่างนั้น
อืมสมัยหุ้นถูกทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น
ถูกทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นอ่ะศาลปู่เจ้าตั้งจิตตั้งใจขอเอา
ไม่นิด
จน
เอาเร็วลงแล้ว
จนบางคนจนบางคนเขามาแอบ
คือเรา คือ
อืม
จุด
ไม่นิดคือไม่ให้ลงนะครับเพราะว่าให้กั้นใจไว้ให้ลงแค่งวดละครั้งพอ
นั่นแหละ
ครั้งสองครั้งนะครับ
แม่นิดเขามีสื่อ
ที่นี่ มีสื่อนะครับเรารวมกันนะครับคนนั่งนิ่งๆเดี๋ยวลงทำไง
ตาก็เหลแต่แม่นิดสังเกตสายตาตาเด้อ
อืม เอาตา
นี่
สังเกต
เลมาแล้วมองมองแล้ว
ตาบอก
เล็งแต่แม่นิดนี่แหละไม่เล็งคนอื่นเลยนี่ตานี่
อืม
ตาแกไอ้นี่ได้ เราสัมผัสตาได้เลย
สัมผัสตาได้
แม่นมากท่านผู้ชมที่นี่วันนี้ไลฟ์สดให้ดูเลย
อันนี้เตรียมกระดาษไว้แล้วไม่นิด
เตรียมเตรียมกระดาษไว้จดแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย
ตัวไหนมาไม่นิด
อ่ามาหกหกเลยนะคะ
หกหก
จะเบิ้ลอีกไหมวันนี้
หรือจะเบิ้ลอีกบ่
จะเบิ้ลมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่างวดนี้น่าจะมีเบิ้ลนะคะ
อื ม
วันนี้นะคะ
น่าจะมีเบิ้ล
งวดก่อนลุงยานฝันจับขี้เนาะ
ต้องรอลุ้นรอลุ้นครับรอลุ้นอีกทีหนึ่งฮะท่านผู้ชม
อืม
งวดนี้จับฝันจับสามตัวแล้วตรง
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ถูกทั้งหมู่บ้านสุดจัด
ช่องนะ เออ
ถูกทั้งอำเภอมา ถูกทั้งหมู่บ้านอีกติดติดกันเนาะลุงเนาะ
ใครที่กดรอกดรอก็
นั่นแหละ
ตอนนี้กำลังรอลุ้นนะท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันศาลตายายปู่เจ้าสะเต่า
รอลุ้นกันนะครับ
อย่าเบิ้ลทั้งสามตัวนะ
<laughs> ประหยัดดีประหยัดดี <laughs>
สาธุเด้อตาเด้อ
ขอสามตัวตรงงวดนี้
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
ตาโอ้ยหมูตรังตรังนะ
อ่าเนาะตาเนาะตรงตรงให้ตรงตรงเนี่ยสุรินทร์ของแท้เนี่ยตรงตรงเนี่ย
ตา
อืม
มาบนบานได้หมด
ลุงถ้าคนหมู่บ้านอื่นอยากจะมาขอบนบาน
มาได้อยู่แต่มาโบกผมตรงนี้
ให้ให้มาไหมต้องต้องมาหาลุงเด้อเนี่ยนะคะ
นั่นแหละ
ให้ลูกปิดประตูไว้
จ้ะลุงยานนะคะ
ยืนยันคุณดูแลปิด
เอามาแล้วหก
มาแล้วนะคะ
หกศูนย์
หืมมาแล้วเหรอ
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์
งวดก่อนอะไรแม่นิดจำได้ไหม
ศูนย์ห้าห้า
อ่าศูนย์ห้าห้าห้า
ศูนย์ห้าห้ามาห้าศูนย์
ใช่
นั่นแหละ
งวดนี้มาเบิ้ลอีก
วันนี้
มาเบิ้ลอีก
หกหกศูนย์
เบิ้ล
จริงๆตายายก็ถูกนะเพราะว่าให้เบิ้ลก็มาเบิ้ลจริงนะงวดก่อนสามเจ็ดเจ็ดเนาะ
อืม
ใช่
ก็เบิ้ลนะ
อืม
อืม
เบิ้ล
ก็เบิ้ลนะเนาะ
หกหกศูนย์เนอะครับหกหก
ใช่
ล่าล่างมาห้าศูนย์อีก
ศูนย์
อามินิโชว์หน่อยจ้ะ
หกหกศูนย์เนอะ
นะแม่นิดโชว์
ไม่เอาบองโอนเอ้ยหกหกศูนย์หมูฮอย
อืม
หกหกศูนย์เลขตายาย
โอ้มาบ้าง
มาในเลขตา
อืม
นี่เอาเครื่องในหมู
ยายเนาะ
เลข
ฮอย
เลขตา
ตายายมา
นะ
ยายทุกคนเลขตายายศาลปู่
อีกแล้วครับ
เออบองโอนหมู
เจ้าสาเตาเนาะ
เล็กมาแล้วเนี่ยมาอีกแล้ว
ฮอยนี่เคยเฮ้ยนี่ หกหกศูนย์บาท
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วตามมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เฮ้ยตาเลขทะเบียนตาอะไรนะ
ดะโม
ตาว่ามาอีกแล้ว
หกสองเก้าศูนย์
เก้า
มัน
ที่ตา
เก้าหก
เก้า
ฝันเรื่องรถน้องงวด
ตัวเดียวกัน
นั่นแหละงวดรถ
ก่อน
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
แต่มาห้าศูนย์ก่อน
อ่า
จุดทูบนะครับ
เอฟ ซี
เออ
ฝันจับขี้แล้วก็เห็นรถตัวเองเนาะ
อ่า
อืม
เลขทะเบียนอะไรนะลุง
อ้อยอ้อยทูบไหมบ้านหกศูนย์
หกสองเก้าศูนย์
หกสองเก้าศูนย์นี่หกศูนย์
หกศูนย์ทุกคนได้หกศูนย์นะครับ
อันนี้
เด้อ
เลขฟ้าเอ็มนะ
มัน
หกหกศูนย์
อันนี้มาหกศูนย์
เก้ากับหกตัวเดียวกันเลยอย่าลืมนะ เอฟ ซีนะ
จ้ะ
บุญนะสอง
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
เอาจริงๆก็เหมือนเลขทะเบียนรถตานะ
เราจะสม
นั่นแหละมันกลายเป็นเก้าก็มีนะ
ที่ตาฝันอะ ใช่หกกับเก้า
หกกับเก้ามันอยู่
ยายตา
ใน
ด้วยกัน
เตา
อันนี้ลอง
สะเตาเด้อบ้านหกหก
เอาจีออกได้ไหม
มี
ศูนย์นี่แหละ
ไหน
หกหก
เนี่ย
เออ
จีออกทำไม
ฉีกทำไม
เพื่อให้ตาไง
เออ
เออแบบวันนั้นอีกว่าจะเป็นอีกไหมใช่ไหม
เออฉีกไว้ก็ได้อะ
ตรงไหนเนาะคุณลุง
ฉีกไว้ก็ได้เออฉีก
เพราะว่างวดก่อนไหม้ตรงนี้แล้วก็มีคนมาดูเนาะ
เออฉีก ฉีกเพื่อคนดู
หกหกศูนย์ครับ
เอาไปให้ชาวบ้านดูถูกทั้งหมู่บ้าน
ใช่
เราเขียนไว้อันหนึ่ง
ครับยังมาบน
ที่ไฟไหม้อ่ะ
อันนี้เด้อนี่
ไปดูไม่เดิมนิด
มีใครมีใครดูคลิป
เอาไม่จะได้
เราไม่ได้ทำนะงวดก่อนปิวเอง
ถ้าถ้าถ้า
ทำยังไงวันนั้นที่ไฟไหม้เนี่ย
ก็พิงไว้อย่างนี้แหละเนาะ
ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ
พิงอย่างนี้แหละให้
อ๋อ
แล้วก็
คนอื่นได้ดูไงให้คน
ทิ้งไว้เลยอ่ะ
ก็ไอ้นี่ไง
อื่น
โอ้เอาพื้นแต่แล้วนะ
โอ้โหกระเดานะ
เราให้คนอื่นดู
ขอตาถ้าว่าเลขนี้มันมาจริงก็ขอให้มันเหลือแต่ตัวเลขเหมือนวันนั้นอะที่เราดูอะ
เดี๋ยวไม่อีกนะถ้าได้ไม่ทั้ง
วันนั้นคือลมปิวเองเนาะ
จ้ะ
ใช่
เรา
แล้ว
ดูเอง
แม่แม่นิดกับมณีถ่ายวันนั้น
เพราะว่าเราคิดอย่างนี้ว่าพิง
แล้วฉันจะรถเรียน
อืม
ไว้แล้วก็ให้คนอื่นที่มาขอตายายเขาจะได้เห็นเลขนี้
ค่ะ จะได้เห็นเลข
ให้โชคเขาไปด้วย
แบ่งปันกันเนาะ
แต่
อย่างเงี้ย
เลข
บังเอิญปลิว
เพราะเอิญมันปลิวแล้วก็เอ่อ
เลขฟ้าเอ็มเท่าไหร่เลขอะไร
เก่าจีนะ
โดนไฟไหม้ไปเลยเหลือแต่เหลือแต่ตัว
เอาแค่นี้แหละมันกำ
ส้มไม่
เลขนะคะ
อ๋อ
สี่สี่
สองตัวก็เอา
หกเจ็ด
เก้าศูนย์นะมินิ
เราบอกจิตรอบเนี่ย
แล้วแม่นิดก็ทิ้งไว้มีคนในหมู่บ้านมาเห็นเลขเนาะ
คุณตาคุณลุงนั่นแหละเอาไปด้วย
คุณลุงใช่ไหมคุณลุงท่านนี้เหรอ
สู้มาแล้ว
จ้า
โอ้เอาไปให้ชาวบ้านซื้อ
เรา
จ้าชาวบ้านก็ถูกกันทั้งหมู่บ้านนี่แหละ
ที่ที่นี่หก
ห้าศูนย์เนาะลุงลุงยาน
อ่าศูนย์
ครับ
ถูกทั้งหมู่บ้านนี่แหละ
อ่ะที่เห็นรั้วนี่คือผู้โชคดีทั้งนั้นเด้อ
ศาลปู่เจ้าซาเตา
ก็ผู้โชคดี
รั้วนี่
เขียนเก้าศูนย์ด้วย
ที่เคยทำบุญทำอะไรรั้วให้มันเสร็จอย่างนี้แหละ
ค่ะได้จากโชคลาภ
ก็
ต่อหางหก
ตายายเนาะ
นั่นแหละ
ศูนย์ต่อหางหกศูนย์
ตายายเขาก็ให้อยู่
อะไรนะ
เอาเขียนไง
แต่อย่างเดียวแหละ
เอฟซี นะครับได้แล้ว
มวยยังไม่ได้
เออมวยยังไม่ได้นะลุง
อันนี้เลขอะไร
ถ้าสามตัวนี้ได้ลุง
อันนี้เลขอะไร
สาม
สองตัว
สามตัวยังไม่ได้ขอให้แตกวันนี้นะ
จับให้
อ๋อจับให้
ลุงเนาะ
นั่นแหละ
ใช่ไหมกันไว้ใช่ไหม
จะได้ดูมวยเนาะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ก็มีแค่นี้เลขตัวเดียวกัน
อ๋
มีตัวเดียวกันมีแค่
กัน
อ
นี้แหละ
อ่ะ
อ๋อเลขตัวเดียวกัน
อืม
โชว์เลยค่ะ
นั่นแหละ
เผื่อบางท่านตัดไม่เป็นใช่ไหม
เผื่อบางคนตัดไม่เป็น
นั่นแหละ นั่น
อ่า
เลยตัด
ตัดให้เลย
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 หกหกศูนย์หกเก้า
อืมหกเก้า
เก้าศูนย์เข้าเลขทะเบียนรถตาอีกเด้องวดก่อนเด้อ
ตัดเล่นอันนี้ตัดเอานะคะนี่ อ่าเมื่อกี้ตัด
เพราะว่ายังไม่มาเนาะ
เก้าหกหกเก้าหกศูนย์ศูนย์หก
ฝันจับขี้เนาะลุง
แล้วก็หกหก
อืม
จัดไปท่านผู้ชม
อืม
อืม
เอฟ ซี จัดไปครับ
ตัดเลย
เลขสวยนะครับเป็น
แคปหน้าจอเลยครับ
แคปแคปทุกคนแคป
เอาเลย
แคปหน้าจอเลยครับ
นะครับ
ตัดเอานะคะ
แชร์ด้วยนะครับแชร์ด้วย
งวดนี้น่าจะมีเลขศูนย์อีกนะ โอ้มีอีก
มีมีมี
มี
อ่า
ไม่ได้ชอบตัวไหนนี่ไอตัวนี้เนี่ย
เลขศูนย์ที่เลขชอบ
หนูนะ
ชอบตัวไหนสุดๆอ่ะ
มากเลย ครับ
หนูชอบหกศูนย์มากกว่า
ระวัง ชอบหกศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยชอบตัวนี้มากกว่า
ลุงใครซื้อคะ
ก็เลขมันจะขึ้นแค่เต็มเดียวแต่ก่อนห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยนะ
ใช่
เขาซื้อเขาซื้อตัวไหนนะคะ
แล้วก็
ตัวไหน
ตัดเล่นนะคะ
ซื้อเมื่อกี้
งวดที่แล้วเราตั้งไว้ให้คนดูแบบนี้ไฟ
เก้า ตรงกันกับที่เราจุดธูป
พลิกมาไหม้เลยนะครับทุกคนนะวันนี้คงจะไม่
นี่
แต่ลุงเห็นก่อนแล้วเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
มาแล้วมั้ง ตาคงจะไม่ทำให้อีกแล้วเพราะว่า
อยากพอทีนี้เราจุด
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวมีก็ดูแค่ครั้งเดียว
สารตายาย
อยากให้ถูก
โอกาส
ตัวเดียวกันเลย
ไงตาอยากให้ถูก
ไม่มีขายเลยบ่ลุง
แมนิดแมนิดตัดให้แล้วเก้าศูนย์หกศูนย์
เอฟซีนะครับ
ครับ
เอายังไม่หมด
แม่นิดดวงเฮงนะคะ
แล้วก็หกหกหกศูนย์เนาะ
ครับ
ไม่ได้ดวงเฮงนะครับ
เฮงจริง
อ่าบางคน ถ้าใคร ไม่ชอบเลขที่แม่ตัดก็ไปจับตัดเอาเองนะคะเพราะมันมีแค่นี้แหละ เลขมันมีแค่นี้แหละ
ๆลุงชอบเลขไหนลุง
ลุงก็ชอบทั้งสองนี่แหละที่ตัดไว้นี่แหละ
อาลุงยัน ชอบผสมลุงยันเลยชอบผสม
อ๋อลุง
โอ้ ถูกใจใช่ไหมเออ
ถูกใจกับทะเบียนรถ
งวดก่อน
เดี๋ยว
ทะเบียนรถลุง
ถูกห้าศูนย์
นั่นแหละ
ลุงก็ได้หมดที่แล้ว
ถูกใจกับทะเบียนรถ
งวด
ลุงถามอ่าฝันงวดที่แล้วอ่ะฝันว่าไงนะเล่าใหม่เพราะว่ายังไม่มางวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็ ฝันว่าจับขี้ตัวเอง
อืม
แล้วรถเป็นยังไงนะทะเบียนรถที่ว่าไปเน้นทะเบียนรถอ่ะ
ให้ชาวบ้านดูเนาะ
ก็รถชนเสา
ก็มีโชคกัน
รั้วเขา
อ๋อ
ถอยถอยไปชนรั้วเขาหัก
เลยเป็นทะเบียนรถ
ก็เลยเน้นก็เลยไม่ ไม่ไม่ไม่มามา
ไม่ได้ขอ
มา
ขอสมุดหนึ่ง
มาอยู่นี่
อะไรนะ
แต่งวดนี้ตรงกับเลขนี้เลยเนาะลุง
นั่นแหละ ตรง
แล้วลุงฝันจับขี้เด้ออย่าลืมตรงกับเลขนี้ด้วยนะ
ล่าง
อ่ะเลขทะเบียนอะไรบอกอีกที
หกสองเก้าศูนย์
หกสองเก้าศูนย์หก
หกสองเก้า
ตัวนี้
กับ
ศูนย์
เลยเก้าศูนย์
เก้าตัวเดียวกันหกศูนย์เก้าศูนย์ท่านผู้ชมนะคะ
เย็บเกือบ
นั่นเอาเด้อเอาเด้อลงแล้วเด้อไม่นิด
อ้าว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  มันล้มมา
ไฟไหม้
เมื่อกี้นั่นเอาอ่ะอ่ะเราไม่ได้ทำเด้ออ่ะ
เองเหรอ นั่น
ไฟ
รอลุ้นรอลุ้นตายายจะให้
เอาหมุนอีกแล้วตายาย
รอลุ้น
อีกไหม
อีกแล้วไฟไหม้ทุกคน
รอลุ้นรอลุ้น
ข้อหักข้อหัก
คอหัก
เอามาลุ้นก่อนวันนั้นไม่
รอลุ้นรอลุ้น
มันอย่างนี้ครับ
นะคะเหลือแต่เลข
รอลุ้นรอลุ้น
ดูดูว่าจะไหม้อีกไหมเนี่ย
ลมมาเองนะเออ
อ่ะอ่ะ
เออเออเอา
อ่ะ
เอาแล้วบัดนี้เอาแล้ว
ตายายบอกให้
ไม่เสร็จชาวบ้านมาเห็นลุงมาเห็นก็เลยเอาไปให้ชาวบ้านซื้อนะคะถูกทั้งหมู่บ้าน
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ผมหาไฟแล้วนะนี่ ไม่ต้องทำอะไรเด้อ
ไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวก็มาจนถึงโน่นเลย
จับทางไว้ดูเราไม่ได้แสดงนะครับเพราะว่าตั้งไปให้ทุกคนดูแต่ว่า
มาลุ้นเด้อตายายให้ลูกหลานมีโชคมีลาภอีกเด้อ
ทำปาฏิหาริย์ให้เห็น
ให้
งวดที่ผ่านมา
เลย
ให้ตายายทำปาฏิหาริย์เหมือนงวดนั้นนะตางวดงวดก่อน
ก็ให้ปัง
งวดห้าศูนย์เนาะ
หลวงปู่สะเตา
ปาฏิหาริย์พอเข้าสามตัวเต็มๆเด้อตาเด้อ เอฟ ซี จะได้เอามวยมาถวาย
ยายชอบดูมวยตาเออตาชอบดูมวยยายบอกเอาจะเรียงมาสิชอบดูจะเรียง
โอ้จะเรียงอีก
ยายยายยายชอบจะเรียง
ยายชอบยายเมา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 ชอบจะเรียง
ยายก็ชอบจะเรียงกันตรึม
ตาเยียงตายาง
ตาชอบดูมวยยายชอบจะเรียงอ่ะยายทะเลาะกัน